สวัสดีครับ เจอกันกับอีกหนึ่ง EP นะครับ กับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมา แกะกล่องนี่ครับ Rock Island Armory M1911 A1 นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เจ้าตัว Rock Island Armory M1911 A1 นะครับ ชื่อเต็มจะมีว่า Rock Island Armory M1911 A1 GI Standard FS นะครับ ตัว FS นี่คือตัว Full Size นะครับ อันนี้เป็น สวัสดิการของกรมปกครองนะครับ ระบุสวัสดิการกรมปกครอง ราคานะครับ 39,900 บาทนะครับ เป็นขนาด .45 ACP นะครับ ลำกล้องขนาด 5 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ นะครับ ภายในนะครับก็จะมีนะครับ ตัวนี้เป็นใบครอบปืนนะครับ ที่ได้มานะครับ ใบคุมปืนนะครับ อันนี้ว่า เป็นใบที่แสดงว่าเราได้ซื้อปืนมาจากร้านนะครับ เวลาโดนเจ้าหน้าที่ตรวจสอบจะใช้ใบนี้ในการแสดงนะครับ ว่าเราไปซื้อปืนมาวันนี้มีเจตนาที่จะพกพาอาวุธนะครับ นี่ก็จะเป็น คู่มือนะครับ มีคู่มือมาให้ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ ล้วนๆนะครับ นี่ครับใบรับรองกระสุนนะครับ อันนี้เขายิงคัดปลอกไปเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ในซองจะมีปลอกกระสุน 2 อันนะครับ ขนาด .45 นะครับ ภายในกล่องนะครับ จะมีตัวปืนนะครับ มีประกับนะครับ แล้วก็ แมกกาซีนนะครับ 2 อันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนทำการ หยิบจับนะครับ ขออนุญาตปลดแม็กก่อนนะครับ ทั้งสไลด์นะครับ ตรวจสอบ ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ โอเคครับ อันนี้แม็กจะเป็นของยี่ห้อ X Max นะครับ แม็กยี่ห้อ X Max นะครับ8แถวนะครับแก้ไขนะครับ1แถวนะครับ8นัดนะครับ1แถว8นัดผมว่าแมกกาซีนตัวนี้สวยดีนะครับ อันนี้เป็นยางรองนะครับอันนี้ให้มา2ตัวนะครับ2ตัวโอเค อันนี้เป็นประกับเดิมนะครับแต่เป็นยางสีดำนะครับ ลาย checker นะครับเป็น ลายข้าวหลามตัดนะครับอะไรนุ่มมือดีนะครับ พอดีเจ้าของปืนนะครับได้ทำการเปลี่ยนประกับด้ามปืนมานะครับเป็นสีแดงนะครับ ผมว่า พอเปลี่ยนมานะครับดูรูปร่างหน้าตานี่ ใช้ได้ครับ มาดู มิติตัวปืนนะครับขออนุญาตนะครับไม่มีกระสุนนะครับ มาดูมิติตัวปืนนะครับทางด้านตัวปืนเนี่ย มาดูที่สีผิวก่อนจะทำการ สีผิวนะครับทำสีแบบ PARKERIZed นะครับตัวนี้จะเป็นดำๆด้านๆนะครับ ผมว่าสวยนะดำๆด้านๆแบบนี้ ก็จะมีปุ่มปลดแม็กนะครับปุ่มปลดแม็ก ปุ่มปลดสไลด์ค้างสไลด์นะครับแล้วก็ ปุ่มล็อกนะครับ ปุ่ม safe ห้ามไกนะครับ ก็จะมีตัวหลังอ่อนนะครับฝั่งนี้จะมีหลังอ่อน ตัวนี้จะเป็น หลังอ่อนห้ามไกนะครับ แบบหางสั้นนะครับจะมีหางงุ้มลงนะครับ จะต่างกับตัว A2 นะครับตัว A2 เนี่ยจะมี safe หลังอ่อนนะครับห้ามไกหลังอ่อนที่ยาวแล้วก็โค้งขึ้นมารับกับตัวเจ้านกสับตัวนี้ครับ ฝั่งนี้จะมี serration นะครับ จับ serration แล้วก็นี่ครับ โลโก้ Rock Island Armory นะครับอยู่ด้านท้าย ส่วนตรงข้างหน้านี่ก็จะปล่อยโล่งนะครับไม่มีอักษร ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นออกสไตล์มินิมอลหน่อยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะมีนะครับ serration นะครับแล้วก็ เป็นเลขระบุเลขรหัสซีรีส์ตัวปืนนะครับ serial ตัวปืนนะครับ ฝั่งนี้ โล่งๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ มาดูกันที่ศูนย์นะครับ มาดูกันที่ตัวศูนย์กันนะครับอันนี้ศูนย์หลังนะครับเตี้ยๆหน่อยดูจะชัดเลยนะ เป็นศูนย์เตี้ยนะครับศูนย์เตี้ย และศูนย์หน้านะครับก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับศูนย์เนี่ยจะเป็นศูนย์ที่ติดกับตัวปืนเลยนะครับ ถ้า จะทำการเปลี่ยนนะครับต้องทำการ กัดเลยนะครับต้องให้ช่างมากัดตรงนี้ให้เป็นร่องแล้วก็ทำการเปลี่ยนศูนย์เอานะครับถึงจะเปลี่ยนได้ นะ อันนี้ดูช่องคลายปลอกนะครับอันนี้ช่องคลายปลอกนี่กว้างมากนะครับ ดูร่องรอยนะครับอันนี้มีร่องรอยการใช้งานนะครับปืนนี้ยิงมาซื้อน่าจะประมาณเดือนกว่าๆนะครับเดือนกว่าๆ2 เดือน ดูนะครับผ่านการใช้งานมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งข้อเสียของการทำสีแบบ parkerize นะครับ สีเนี่ย จะบางนะครับแล้วก็ถลอกง่ายนะครับ แต่ถ้าซื้อมาใช้งานนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับในการใช้งาน มีอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวนะครับ เจ้าปืนตัวนี้นะครับผมว่ามันเหมาะกับสายที่ซื้อมาแล้วชอบนำมาปรับแต่งนะครับปรับแต่งในการแข่งขันเพราะว่าผมว่า ซื้อมาเนี่ยปืนราคาถูกนะครับ 39,000 นะครับ 39,900 บาทจำนวนเงินที่เหลือเนี่ยสามารถแต่งปืนได้ระดับเทพเลยทีเดียวนะครับจะแต่งไกแต่ง ศูนย์นะครับทำสีใหม่ ผมว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คน้ำหนักไกนะครับ อันนี้ ทิศทางปลอดภัยนะครับไม่มีคนนะครับ ไกหลุดคมใช้ได้ครับเบาดี โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู เรื่องน้ำหนักดีกว่าครับ ตัวปืนนะครับ ขออนุญาตชั่งนะครับ ตัวปืนเปล่าๆเนี่ยอยู่ที่1กิโลกรัมนะครับ 1.052 กิโลกรัมนะครับ แต่ถ้า ใส่แมกกาซีนเข้ามาแล้วนะครับ ใส่แม็กไปแล้ว ถ้าใส่แมกกาซีนไปแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1.125 กิโลกรัมนะครับ เนี่ยใส่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ลูกนะครับ ใส่ลูก8นัดแล้วดูว่า ปืนกระบอกนี้จะหนักเท่าไหร่นะครับ ลูกครบ8นัดเรียบร้อยนะครับ ลองใส่เข้าไปดูนะครับว่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ 1.297 กิโลกรัมนะครับ โอเคครับ น้ำหนักผ่านไปแล้วเรามาดูเรื่อง ความยาวกันบ้าง ขนาดของตัวปืนนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดจากด้านบนก่อนนะครับ ถ้าจนสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 22 เซนติเมตรนะครับ วัดจากหลังอ่อนเลยนะครับ 22 เซนติเมตรนะครับ ทางด้านความสูงนะครับ เอาสุดเลยนะครับ ต้องใส่แม็กเข้าไปด้วย ความสูงอยู่ที่ 15 เซนติเมตรนะครับ 14.5 นะครับ 14.5 เซนติเมตรนะครับ ลองดูวัดดูความกว้างนะครับว่าตัวสไลด์จะมีความกว้างขนาดเท่าไหร่ 2.5 เซนติเมตรนะครับตัวสไลด์บางนะครับ 2.5 อันนี้วัดตัวใส่ประกับเข้าแล้วนะครับใส่ประกับประมาณ 3.5 เซนติเมตรนะครับ ผมว่าเป็นปืนที่ดีอีกหนึ่งกระบอกนะครับปืนนี้ Rock Island Armory M1911 A1 นะครับ ถ้าใครไม่ติดเรื่องว่าสีผิวนะครับเป็นปืนที่เหมาะสำหรับการใช้งานอีกหนึ่งกระบอกนะครับ น้ำหนักที่ 1.2 กิโลกรัมนะครับรวมลูกแล้วจะเห็นไหมครับว่าสีมันจะบางมากนะครับ สำหรับสายใช้งานและสายแต่งคงไม่น่าจะมีปัญหานะครับ กับตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้นะครับ Rock Island Armory M1911 A1 ครับครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการทำรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ